สวัสดีเจ้า วันนี้ปาเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี มาดูสวนผักนะเจ้าเนาะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นห้องก็เป็นผักกีนะเจ้า แล้วก็ที่เป็นที่ที่ที่เป็นเป็นลักเป็นลักนี่ก็คือถั่วฝักยาวเจ้า มันจะ มันจะ อันอันนี้ผัก ผักมะขี้หูดเจ้า ตามคนเมืองเปิ้นฮ้องนะเจ้า ที่ภาษากลางเปิ้นฮ้องว่าจะใดเนาะนะเจ้าเนาะ แกงอร่อยดีเจ้า ผักขี้หูดเนี่ยเจ้า มันมันบ่ค่อยงามเพราะว่าเปิ้นบ่ใส่บ่ใส่สารเคมีบ่ใส่ปุ๋ยอหย่างนะเจ้าเนาะ เปิ้น ปลูกแบบ บ่มีสารพิษนะเจ้าเนาะ บ่มีสาร ที่เป็นอันตรายนะเจ้าเนาะ ปุ๋ยเปิ้นก็บ่ใช้นะเจ้าเนาะ เพราะว่า ปลูกแบบออร์แกนิกนะเจ้า นี่เจ้า ผักขี้หูดเจ้า ทั้งนึ่งทั้งแกงนะเจ้า ลำทั้งนั้นนะเจ้า อร่อยดี หวานชอบกิน หวานแบบธรรมชาติ อันนี้นี่เจ้าของสวนนะเจ้าเนี่ย เจ้าของสวนเปิ้นกำลังเก็บเจ้า แล้วก็ แล้วเปิ้นถอนหญ้าเองตัวนะเจ้า บ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเจ้า ปลูกแบบบ่ต้องลงทุนในอย่างนักนะเจ้าเนาะ เพราะว่าเปิ้นบ่ได้ ใส่ สารเคมีอะไรอย่างสักอย่างนะเจ้าเนาะ นี่ถั่วฝักยาวนักขนาดนะเจ้า ถั่วฝักยาวว่ามันยังบ่โตแต่เตือดนะเจ้าเนาะ ฝักมันยังบ่ออก แต่อีกหน่อยคงจะออกก็เจ้าฝักมันนะ ก็อยู่บ้านนอกก็แบบเอียเจ้าอยู่ชนบทนะเจ้า ถ้าบ่มีกับข้าวอย่างกินก็เอามาเก็บผักมาเก็บ หาปูหาปลากินไปนะเจ้าเนาะบ่ต้องเปลืองตังค์เจ้า เพราะว่าข้าวก็มีกินเจ้า ข้าวก็ข้าวเปลือกก็เก็บไว้ในยุ้งฉางนะเจ้าเนาะ เก็บไว้กินเป็นปีๆเจ้า ก็พวกผักพวกไก่พวกปลาก็เลี้ยงเองเจ้า บ่ต้องเปลืองเงินนะเจ้า เจ้าของที่เปิ้นทำนี่นะเจ้า โอ้ยสุดยอดเลยเจ้า <laughs> ถ้าอู้ไปเดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับเปิ้นนะเจ้าเนาะ หลานบ่มีเจ้า มีแต่ลูกหนึ่งคนเจ้า ลูกเปิ้นก็ทำงานดีเจ้า ลูกเขยก็ทำงานดีดีเนี่ย แต่หลานบ่มาเกิดตวยเนาะเจ้าเนาะ แปลกเหมือนกันนะเจ้าเนาะ ก็ละอ่อนจะชอบไปเกิดกับคนที่ตุ๊กๆเลยเจ้า <laughs> นี่มาขี้หูดเนี่ยเจ้า คนที่เป็นฐานะดีๆที่เป็นมีเงินนักๆนี่ละอ่อนบ่ค่อยมาเกิดตัวเจ้า เปิ้นขยันเลยนะเจ้าสองคนผัวเมียนะเจ้าแล้วเปิ้นบ่มีโรคประจำตัวอย่างซักอย่างนะเจ้าหญ้าเปิ้นก็ถอนเองนะเจ้าตะกี้เห็นเห็นแฟนเปิ้นถอนหญ้านะเจ้าเนาะผักมาขี้หูดนะเจ้ากับสดกะลำเจ้า อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจะปลูกหอมตัวนะเจ้าบ่ค่อยเห็นนะเจ้าใบหอมต้นหอม หอมป้อมผักชีอย่างเพิ่นก็ปลูกนะเจ้าเนาะเพิ่นเอาไว้ไปขายตลาด มัดห้าบาท มัดห้าบาทเดี๋ยวเจ้าเนาะถ้าถั่วฝักยาวก็อาจจะมัดสักสิบบาทนะเจ้าเนาะแปลงน้อย